เดย์แฮร์ แชมพูสมุนไพรปิดผมขาว แนบสนิทเป็นธรรมชาติ
เป็นอีกหนึ่งสาวนะครับที่ใกล้สละโสดเต็มทีแล้วสำหรับอายกมลเนตรหลังจากถูกแฟนหนุ่มว่านไฉนะครับคุกเข่าขอแต่งงานกลางป่านะครับเมื่อปลายปีที่แล้ว วันก่อนเราได้เจอกับอายเลยขออัปเดตหน่อยว่าตอนนี้แผนแต่งงานไปถึงไหนแล้ว ซึ่งอายก็บอกว่าได้ฤกษ์แล้วเป็นช่วงกลางปีนี้ โดยจัดแบบเรียบง่ายตามสไตล์ของตัวเอง สถานที่จัดงานก็คือบ้านที่ใช้เป็นเรือนหอ แต่ที่ต้องลุ้นก็คือว่าไม่รู้ว่าจะจัดงานทันหรือเปล่า เพราะว่าบ้านเนี่ยยังไม่เสร็จ และการเตรียมงานก็ยังไม่คืบหน้าเพราะทั้งคู่เนี่ยงานยุ่งมากๆเลยต้องยกทุกอย่างนะครับให้ Wedding Planner เป็นคนช่วยจัดการให้ไปฟังเสียงน้องอายกันครับ
จริงๆได้เลิกหรือยัง
ได้แล้วค่ะได้แล้ว
บอกได้ไหม
ก็เป็นช่วงแบบกลางปี
กลางปีนี้
ใช่ค่ะ
ซึ่งหนูยังไม่ได้เตรียมอะไรเลย
ใช่ ก็ลองมาดูกันว่าจะทันไหม
เออ
ทุกอย่างทั้งสถานที่ทั้งแบบอะไร แต่คือเราเน้นอะไรที่มันง่าย ๆอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราทั้งคู่ต่างทำงานแบบแบบเออ
ก็
ตอนแรกคิดว่าจะเปิดปีมาน่าจะแบบว่างหน่อยชิลๆแต่ปรากฏคือแบบโหออกกองกันสนั่นหวั่นไหว
ตรงลงไอเดียมันจะเป็นประมาณไหนคอนเซ็ปต์งาน
ง่าย easy แบบ
สไตล์เรา
ง่ายๆใช่ easy easy เหมือนตัวเล็กบอก ด้วยยุคด้วยสมัยและด้วยสไตล์ของเราสองคนด้วยแหละค่ะ เราไม่ได้แบบว่าอาจจะไม่ได้แบบหวือหวาเท่าไหร่
ก็คือที่จัดที่บ้านอายเลยใช่ไหม
เป็นบ้านของเราค่ะ
เอาบ้านเป็นเรือนหอ
ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เอยอ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะทันไหมลุ้น
ใช่ใช่ค่ะ ใช่รอดูว่าจะทันไหมเพราะว่าบ้านยังไม่เสร็จค่ะ